ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่
ฮ่าฮ่าโอ้ my ฮ่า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 ทำอะไรกันวะ
ก็มึงถูกหวยไง
กูเหรอ
ไอ้ควายมึงติดกับกูแล้ว
อ่าแล้วในวันนี้เราจะมาประกาศคนถูกหวยไงเจ้าพวกโง่อีริเบคก้ามึงจ่ายหนี้วีซะด้วย
ก็ได้ไอ้เหี้ยกูจ่ายก็ได้ไอ้สัตว์พอใจมึงยัง
พอมึงอะปรบมือให้ดังกว่านี้อีก
อ่า
我一点点的ขอโทษขอ
มึงแน่ใจนะว่ากูถูกหวยอ่ะ งั้นก็ดี มีเงินจ่ายหนี้แล้วโว้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราสาวๆสวยๆหนุ่มๆหล่อ
ขอบคุณมากเลยค่ะ มึงเสร็จกูแน่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ๆเอ้ย
test test เอ่อ
ไปคุยกับลากมาปุ๊บ
อันนี้
แม่อุตส่าห์เปิดตัวมาซะเท่
ไอ้หน้าส้นตีนรีบหนีสิเฮ้ย
สตาร์บัคทรี
โอ้ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไม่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 อย่าเพิ่งทิ้งกูไอ้พวกไอ้เหี้ยไม่นะ
ไงจ๊ะเพื่อน
ใครเพื่อนมึง
มึงหุบปากอะจ่ายหนี้มาแล้วมันก็เลิกบิดตังกูได้แล้ววิน่าหนังเป็ด
โอ้ยไอ้เหี้ยกูติดหนี้มึงตอนไหนวะไอ้เหี้ย
ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชไงควายเอาไปแดกแมลงปอทอด
เฮ้อโอ้ my god
ร้อนไหมอีสัตว์นรกเวรเดี๋ยวมึงเจอฮาตาลิกู
ไอ้เหี้ยมันจะทำอะไรกับแฟนกูอะ
กูจะไปรู้กับมึงไหมล่ะ อียานะมึงมีแฟนด้วยเหรอ
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
โตมาแล้วเพื่อนเลิฟ
ยำกระหม่อม
เล่นเฮียอะไรของมึงเนี่ย Uzi อีนั่นมันติดหนี้กูนะจะไปช่วยมันทำไมวะแล้วมึงอ่ะมึงคิดว่ามึงเท่ยังไงอีขี้แรก
แล้วมันหนักหัวพ่อผมแม่มันหรือไงวะทำตัวมาหมาเลือนๆนี่กูไม่จ่ายแล้วอีกอย่างนะมึงไม่มีสิทธิ์มาด่าเพื่อนกู
แหมเฮียนี่
แหมอายก็อีชาชั่วเมื่อไหร่มึงจะจ่ายหนี้กูวะ
แหมไอ้ส้นตีนไปเลยฮาตาริฉันเลือกได้
แม่งเอ้ยหลบไปอีเตี้ย
มึงนี่ก็
โชคดีละไอ้หน้า
แหมมาว่ากูหมามึงก็ไม่ต่างกันหรอกเอาไปแดก
แม่งเออ
เบอร์กันนะเป็นไปไม่ได้
โอ้ยน้อย
แฮกแม่ง ไอ้เหี้ยลูก จี เอ็ม ดาวุธลับเอาไปแดก
เล่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
แม่ไม่ไปก็จะวิ่งอยู่ได้
ไอ้เหี้ยนี่แขนใครวะ
ของกู
เอียหมาไม่แดกอะ
นี่แขนกูมันหนักหัว
ไม่ไม่อะมันก็แค่สกปรกอะเหมือนหมาขี้เรื้อนอะไรเงี้ย
กูว่านั่นแขนกูนะ
ใครถามมึงวะ
ใครถามมึงวะ
แค่มึงจ่ายนี่กูมาแค่นี้มันจบเรื่องแล้วปะ
กูบอกไม่มีก็คือไม่มีไงควาย
แอกซะหน่อยละกันอะเฮือแล้วเมื่อไหร่มึงจะคืนวะ
ก็จนกว่ากูจะมีจ่ายไงไอ้โง่
<laughs>
เอาคืนไปไม่ต้องการ
เอ้ยโอ้ ไอ้เฮียมีทำครัวกู
ของกูต่างหากไรควายอยากได้ใช่ปะเอาเบี้ยวไปแดกเรียงเลี่ยมเลย
เหี้ยเล่นหาอะไรไม่รู้เรื่อง เป็นไรปาเตีย
โอ้ยไอ้เฮียเลิกล้อกูเตี้ยเหอะ
พูดมากว่ะอีห่า
ไอ้เฮียเกือบโดนแล้วไหมล่ะ เอาสปาร์ต้ากูไปแดก
เอาบาเลต้ากูไปแดก
แถวนี้แม่งฮอตเกินหัวเตอะ
ตู้มระเบิดไปโก้คันเลยไอ้สัส แม่แฟนกูก็อันตรายใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ย
มึงมีแฟนด้วยเหรอ สู่ความเวิ้งว้างเลยอีติ๊บ
เออ
อย่ามาเกี้ยวพาราสีตรงนี้สิเฮ้ยแบนออกจากเซิร์ฟแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นก่อน
อีสัตว์ไปไกลต้นตีไม่ต้องเอานี่กูด้วย
โธ่ไอ้สันขวานที่กูแอคแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้เฮีย
เอามีดทำครัวมึงไปแดกซะ
ฮึไม่ได้เด็กกูหรอก
อะ ชิบหายแล้วของเล่นกูไอ้เหี้ยสวยแล้วไง
ปีกเลยแล้วกัน โธ่เพลงกำลังมันได้ที่ตายยากกว่าแมลงสาบบ้านมึงเลยนะเนี่ย
ไปไกลๆส้นตีนกู
ฮ่าฮ่าโอ้ my god ฮ่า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 ไงอร่อยไหมลูกตะกั่วหอมหอม
อีวีแล้วทีนี้ใครมันจะจ่ายนี่กูวะ
อะไรก็นางเออเออเอิม
ทรงนี้ กูว่าไม่น่ารอด
มันไม่ขอบิดวีถ้ามันไม่บิดก็ไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอก
เอ็นเด็กเหี้ย
พอกันเลยไอ้พวกหน้าหนังหมา